สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง จะพามาทำหมูทอดน้ำปลากับตำแจ่วเห็ดหลินขาวนะคะพี่น้อง ตำแจ่วเห็ดหลินขาว เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งอย่างละนิดละหน่อยค่ะ ส่วนหมูทอดน้ำปลาจะให้เบิ่งค่ะ สูตรนี้ค่ะพี่น้อง บ่ต้องน้ำมัน น้ำมันบ่ต้องหลายเลยค่ะพี่น้องนะคะ แต่รับรองว่าแซ่บคือกันนะคะ ส่วนแจ่วเห็ดค่ะ เห็ดหลินขาวเดี๋ยวต้องเอาไปต้มก่อนนะคะพี่น้อง ต้มให้สุกก่อน แล้วค่อยจะเอามาตำใส่กับบักพริก กระเทียม หอมแดงที่จะสิคั่วให้หอมนะคะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวพามาทำนี่ก่อนเลยค่ะ หมูทอดน้ำปลานะคะพี่น้อง ง่ายๆค่ะ บ่ต้องใส่น้ำมันให้ท่วมกระทะ บ่ต้องทอดให้มันกระเด็นยากเลยค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตั้งไฟให้ร้อนค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป น้ำมันพืชมากน้อยแล้วแต่เฮาจ้า แล้วก็บ่ต้องหมักหมูให้ยุ่งยากค่ะพี่น้องนะคะ ในชั่วโมงเร่งด่วนค่ะ อย่างนี้ค่ะ พอน้ำมันใส่ลงไปไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนฉ่าค่ะ ใส่หมูลงไปเลย หมูวันนี้เป็นหมูสันคอค่ะ ติดมันนิดๆนะคะพี่น้อง แซ่บค่ะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้องใส่น้ำปลาลงไปค่ะ นี่ค่ะ มากน้อยแล้วแต่เราชอบเค็มมากเค็มน้อยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ สูตรนี้ของเยาจะออกหวานเค็มนะคะพี่น้องนะคะ กินกับแจ่ว กินกับข้าวเหนียวสุดยอดเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ นี่ค่ะ ทำสีนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ทอดไฟกลางๆไปเรื่อยๆจนหมูสุกค่ะ ขอบอกว่าสูตรนี้นะคะพี่น้อง หมูจะเข้าเนื้อดีมากๆเลยค่ะนะคะ พวกน้ำปลา พวกน้ำตาลสิเข้าไปกับเนื้อหมูค่ะ ทอดๆไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำสิแห้งค่ะพี่น้อง รับรองว่าแซ่บเอาอยู่นะคะ และหนึ่งคือน้ำมันไม่กระเด็น สองก็คือมันจะมีรสชาติกว่ากันนะคะพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนะคะ สูตรนี้ง่ายค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนสุกทั้งสองด้านค่ะพี่น้อง ค่อยเอาขึ้นมาหั่นนะคะ นี่คือหมูทอดน้ำปลาง่ายๆสไตล์เยาเลยค่ะพี่น้อง แซ่บนะคะ เราสามารถชิมรสได้นำนะคะ แบบนี้ค่ะ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวทอดหมูแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพามาตำแจ่วค่ะ แจ่วเห็ดนะคะพี่น้อง เป็นจั่งใดของเยาสูตรนี้สิเป็นจั่งแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวยายสิให้เบิ่งอีกจักรอบหนึ่งค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ ค่ะ จนว่าน้ำมันแห้ง จนฟองอากาศมันจะออกเป็นฟองใหญ่ๆ สินะคะ พี่น้อง ก็คือมันเริ่มงวด เริ่มเข้าเนื้อแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ สูตรนี้แซ่บอีหลีค่ะ ลองเฮ็ดเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ เพราะว่าบางคนเฮ็ดหมูทอดน้ำปลาเนาะค่ะ อย่างหมูสามชั้นหรือหมูเนื้อเลยค่ะ เฮาหมักใส่น้ำปลา ใส่นู่นใส่นี่แล้วเอาไปทอด บางเทื่อก็จะดำค่ะ สองก็คือน้ำมันกระเด็นนะคะ สูตรนี้รับรองไม่กระเด็นและแถมอร่อยเข้าเนื้อมากๆ ค่ะ พี่น้องนะคะ ค่อยๆ ปีน ค่อยๆ กลับไปสิค่ะ นี่ค่ะ เหลืองสวยน่ากินเลยล่ะค่ะนะคะ ไปค่ะ ทีนี้เนี่ยเราไปตำแจ่วกันอีหลีอีหลอเลยค่ะ ทีนี้ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากคั่วพริกกระเทียมแล้วเรียบร้อยค่ะ จะพามาตำแจ่วเห็ดนะคะ พี่น้อง ส่วนอันนี้หมูค่ะ ที่ยายทอดให้เบิ่งค่ะ นี่แหละค่ะ คือสูตรหมูทอดน้ำปลาโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะค่ะ พี่น้อง รับรองว่าแซ่บนะคะ เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงค่ะ พี่น้องลองเฮ็ดกินนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตำแจ่วกันค่ะ เดี๋ยวยายไปเอาสากก่อน นะคะ โขลกพริกก่อนค่ะพี่น้อง พริกกระเทียมหอมแดงนะคะ ปกติถ้าตำแจ่วปลาร้าอีหลีบ้านเฮานะคะ ยายสิบ่ใส่กระเทียมเลยค่ะพี่น้อง จะใส่แต่หอมแดงกับบักพริกนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นปลาร้าเห็ดนะคะ แจ่วปลาร้าเห็ด เดี๋ยวก็เลยจะใส่กระเทียมลงไปด้วยนิดหน่อยค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ตำบักพริกให้ละเอียดกันค่ะพี่น้อง เอาละค่ะนะคะ พี่น้อง บักพริกเริ่มละเอียดแล้วค่ะ ครกไม้ <coughs> ถืกใจยายหลายค่ะพี่น้อง ตำบักพริกละเอียดเร็วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่เห็ดหลินขาวที่เราต้มแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ปกติถ้ามีเห็ดฟางก็ใส่เห็ดฟางจะแซ่บนะคะ พี่น้อง ผู้ใดบ่มักชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้สับก็ได้ค่ะ หรือว่าฉีกเอาก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ยายมักเป็นชิ้นเห็ดแบบนี้ค่ะนะคะ ถ้าตำให้มันแหลกลงได้อีกหน่อยนึงก็จะดีค่ะ แต่ว่าประเภทที่เฮาต้มแล้วนะคะ มันจะมื่น มันจะลื่นนะคะ มันก็จะตำยากนะคะ เพื่อนๆ นะคะ มันก็จะแบบค่อยๆ ยุๆ ยะๆ ไปสิละค่ะ เฮ็ดแบบนี้มันแซ่บตรงที่เวลาเฮากินข้าวเหนียวเฮาคุ้ยก็ได้ตอนเห็ดค่ะ ถ้าเฮา โอ้ ขอโทษค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาสับละเอียดแน่นิดนึงค่ะ เวลาเฮาจ้ำหรือเฮาคุ้ยมันก็จะมื่น มันก็จะลื่นนะคะ บ่ถูกตอนเห็ดนะคะ เดี๋ยวจะขอตำไปเรื่อยๆ อีกสักพักหนึ่งให้เห็ดมันยุบ แล้วก็ให้มันเข้ากับพริกก่อนค่ะนะคะ ป๊าด เป็นตาเผ็ดแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง หอมหวนๆ ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ชูรสลงไปนะคะ ประเภทแจ่วเห็ดชูรสบ่ต้องหลายค่ะ เพราะว่าเห็ดมันจะมีความหวานอยู่แล้วค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า วันนี้จะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกแบบขวดค่ะนะคะ เพราะว่าต้องการที่จะกินเห็ดหลายๆ เพราะถ้าใส่ปลาร้าตอนลงไปเนี่ย มันก็ต้องฉีกนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นใส่น้ำปลานิดนึงค่ะนะคะ ขาดไม่ได้ น้ำปลาถึงจะใส่ปลาร้าเยอะ แต่ว่าน้ำปลาเฮาก็ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตคนเลยค่ะ น้ำลายเยอะแตกพี่น้อง หอมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อน ชิมแต่ตอนเห็ดก็ได้ค่ะ กินกับข้าวเหนียว โอเคแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็กินกับหมูทอดเข้ากันดีมากๆ เลยนะคะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเย้าสิตักเสิร์ฟนะคะ จัดพาข้าวสู่กินค่ะพี่น้องนะคะ แจ่วเห็ดเย้าง่ายๆ นะคะ พี่น้อง ง่ายๆ บ้านๆ สไตล์เย้าคือเก่าเลยค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำนำกันค่ะที่นี่ค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ หมูทอดน้ำปลากับแจ่วเห็ดหรือน้ำพริกเห็ดนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเย้าจะให้ดูก่อนค่ะ นี่ค่ะ เย้าก็คั่วบักพริกหอมกระเทียมนะคะ พี่น้อง ส่วนเห็ดหลินขาวเย้าเอาไปต้มก่อนนะคะ ค่อยเอามาตำใส่กับแจ่วนะคะ พี่น้อง ใส่น้ำปลาร้า ชูรส น้ำปลาลงไปแค่นี้ล่ะค่ะ ผู้ใดมักเปรี้ยวใส่บักนาวลงไปก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าพวกเย้าบ่มักนะคะ ป้าลาวก็บ่มักค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ หมูทอดน้ำปลาค่ะ พี่น้อง ที่เย้าทอดให้เบิ่ง รับรองว่าบ่มีกระเด็น แล้วก็บ่มีว่าไหม้นะคะ เพราะเฮาใส่น้ำตาลลงไปนำค่ะ ที่สำคัญเข้าเนื้อและอร่อยค่ะ กินกับข้าวเหนียวแซ่บนะคะ พี่น้อง เย้าเฮ็ดให้เบิ่งแต่ต้นคลิปเลยพี่น้อง ลองเฮ็ดกินได้เด้อค่ะ สูตรนี้ค่ะ ส่วนผักค่ะ ก็จะมียอดกระถินค่ะ พี่น้อง อ่อนๆ สดๆ จากต้นเลยนะคะ บักแตง บักเขือ บ้านๆ ธรรมดานี่แหละค่ะ พี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะ เมนูอาหารอีสานง่ายๆ ค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะ พี่น้อง มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ หมูทอดน้ำปลากับตำแจ่วเห็ดหลินขาวค่ะ